อยู่หลังเวทีนะครับรู้ว่าเต้นไม่ได้ขึ้นมาช่วยเต้นด้วยนะครับ อยากจะคิดถึงครั้งที่ยังคุ้นเคยกันที่เธอกับฉันหวานกันเป็นพิเศษ แต่จะเกินทนคนนิสัยเกเรที่มันหักเหทุกเรื่องที่แล้วมา ไม่ได้คิดสักนิดไม่ได้คิดจริงๆว่าเธอจะทิ้งฉันไปเป็นอื่น ชีวิตกันก็แค่ฝันกลางคืนต้องทนต้องฝืนถึงไหนก็ไม่รู้มัน จะกินก็ไม่กิน ไม่กินไม่หิวไม่กระหายไม่พักผ่อน นอนก็ไม่นอน ไม่มีจิตใจจะทำอะไรมันทั้งนั้นเลย ที่ว่ารักรักแล้วคงไม่เข้ากันไปแน่นอนแค่ไหนสงสัยต้องพิสูจน์ ดีกันให้ฉันรักเธอดูอะไรไม่รู้ฉันจะอยู่รอรักเธอคนเดียว ไม่มาจริงๆด้วยครับ อะไรสักอย่างหนึ่งผมก็จำท่าไม่ได้ ไม่เคยคิดสักนิดไม่ได้คิดจริงๆว่าเธอจะทิ้งฉันไปเป็นอื่น ชี้กัน แค่ฝันกลางคืนต้องทนต้องฝืนถึงไหนก็ไม่รู้มัน จะกิน ก็ไม่กิน ไม่กินไม่หิวไม่กระหายไม่พักผ่อน นอนก็ไม่นอน ไม่มีจิตใจจะทำอะไรมันทั้งนั้นเลย ที่ว่ารักรักแล้วคงไม่ก้าวกันไปแน่นอนแค่ไหนสงสัยต้องพิสูจน์ สิ่งที่ดีกันให้ฉันรักเธอดูอะไรไม่รู้ฉันจะอยู่รอรักเธอ ใส่ท่าอื่นได้ไหม
มันต้องอย่างนี้ ว่าอะไร มันเมจิกเวอร์อะไร นะฮะร้องดีนะมันดีนะดีนะ
แล้วกว่าจะออกมาช่วยนะ
อะไรนะครับผมนึกว่าคุณเอาอยู่
โอ้โห
มา เอาอยู่ไหม
ไม่อยากจะบอกเลยว่าเพิ่งสอนหลังเวทีตะเกียบ
จะบอกว่า ตอนแรกก็จะเป็นแบบคนสอนง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนเรียนรู้เร็ว ว่านอนสอนง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่เลย เมื่อกี้เต้นถูกไหมครับ
เอาสิชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เอาสิ
ถ้าแฟนเต๋าว่าไงเต๋าว่างั้นครับผม เอาดิเอาดิ เดี๋ยวผมขอเสียงข้างบนได้ไหมครับ ข้างบนเป็นไงบ้างฮะ อะไรนะครับ ร้อน มาเดี๋ยวพัดให้
พัดแค่นั้นจะเย็นต้องอย่างนี้
โอเค เดี๋ยวผมเป่าลมให้
พอกันไม่มีอะไรสู้ได้
เดี๋ยว คืนนี้เรามาร่วมคอนเสิร์ตด้วยกันใช่ไหม
ใช่
แต่คืนนี้ ก็รู้นะครับว่าแมนยูจะรุกหนักขนาดไหนนะครับ นะครับผม เชลซีเตรียมตั้งรับดีๆแล้วกัน ร้อนร้อนร้อน ใช่ไหมแมนยู I love แมนยูนะครับ
เชลซีอยู่ไหนอะ
โอ้โห แมนยูอยู่ไหน
เหมือนเราจะมาไปดูฟุตบอลกันนะ
เดี๋ยว
อย่าลืมนะวันนี้เล่นบ้านเชลซีนะ
ไม่เป็นไร ผมไม่ว่ากันเล่นบ้านเดียวก็เท่านั้นอ่ะตอนเล่นซื้อมา ยิงหรือยัง ใช่ไหม ยิงหรือยังนะครับไม่อยากจะคุยนะฮะ
คืนนี้แหละ
<laughs> คืนนี้นะฮะแต่รอดูเนี่ยถ้ารู้ว่าคนเยอะขนาดนี้นะ
ทำไม
ชวนไปกินเนื้อย่างเกาหลีไปดูบอลกัน เนอะแล้วร้านไหนเขาจะรับเดี๋ยวคนเยอะขนาดนี้ เฮ้ยความคิดดีไม่เปิดร้านเนื้อย่างนะบอกว่าเฮ้ย นะ อะไรนะครับ รักเหมือนกันจ้ะ เฮ้ยตอบเขาบ้างตอบเขาบ้างตอบเขาบ้าง
ไม่ได้ละ3 รอบละขอทีเดียวดังๆเลย
อ่ะ
ว่า
ไหนไหนก็ไหนไหน ฮะ อะไรนะครับ จะกัดหัวเพื่อนพี่ ฮะ คชาน่ารัก
ขอบคุณครับ
เฮ้ย ช่วยไปน่ารักไกลๆหน่อยได้ปะ เต้นได้นะครับ